สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนถ้ายังไม่ได้กดติดตามผมฝากกดติดตามด้วยนะครับมีคลิปใหม่ๆให้ดูทุกๆวันฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับพี่ๆเพื่อนๆฝากสนับสนุนช่องของผมด้วยนะครับ เรามีสินค้าดีๆกดสั่งซื้อ ได้เลยนะครับมีสินค้าดีมีคุณภาพให้บริการขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนที่รับชมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับมีคลิปใหม่ๆที่ผมตั้งใจทำมาให้ดูก่อนใครขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ เอฟ ซี ฝั่งลาวด้วยนะครับ
สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกเรื่องราวรอบตัวกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องสัตว์ป่าที่น่าสนใจมากตัวหนึ่งเลย ไม่ใช่เสือนะครับ แต่เป็นกวางที่ตัวใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ใช่แล้วครับ กวางป่า หรือกวางแซมบานั่นเอง เรามีข้อมูลจากบทความเรื่องน่ารู้เกี่ยวกับกวางป่า มาดูกันครับว่ามีอะไรน่าทึ่งเกี่ยวกับกวางชนิดนี้บ้าง
สวัสดีค่ะ กวางป่านี่น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ โดยเฉพาะเรื่องขนาดตัวนี่แหละค่ะ
ใช่เลยครับ เปิดมาด้วยเรื่องขนาดก่อนเลย กวางป่าหรือบางทีคนก็เรียกว่ากวางหมา ชื่อวิทยาศาสตร์คือ Rusa unicolor หรือบางทีก็ Cervus unicolor นะครับ ตัวใหญ่มากจริง ๆ ยาวเกือบเกือบสองเมตรได้ หนักนี่เออสองร้อยกว่ากิโลกรัมก็มีนะครับ
โห ไม่ธรรมดาเลยนะคะ
ครับผม แล้วก็พบได้หลายประเทศเลยนะ ตั้งแต่สรีลังกา อินเดีย พม่า ไทยเราก็มี จีน ไต้หวัน ยาวไปถึงอินโดนีเซีย มาเลเซียโน่นเลยครับ ตัวผู้ก็จะดูใหญ่กว่าตัวเมียหน่อย ขนเขาจะสั้นๆ หยาบๆหน่อย สีน้ำตาลแกมเหลือง หรือบางทีก็ออกแดงนิดๆ
อือหือ
แต่ที่เจ๋งคือเรื่องการปรับตัวครับ อยู่ได้หลายแบบมาก ป่าดิบทึบๆ ก็อยู่ได้ ป่าโปร่งหรือแม้แต่ทุ่งโล่ง ชายป่าเขาก็อยู่ได้ครับ
ใช่ค่ะ ความสามารถในการปรับตัวเรื่องที่อยู่อาศัยนี่เก่งมากจริง ๆ ค่ะ แล้วมันก็โยงไปเรื่องอาหารด้วยนะคะ คือเขาเป็นสัตว์กินพืชอยู่แล้วหลักๆ ก็ใบไม้ยอดไม้อ่อนๆ
ครับผม
แต่มีอย่างหนึ่งที่เขาต้องการมากแล้วก็น่าสนใจคือดินโป่งอะค่ะ
อ๋อ ดินโป่งที่มีแร่ธาตุเยอะๆ ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ เป็นแหล่งแร่ธาตุสำคัญ การที่ต้องออกไปหาดินโป่งกินเนี่ย ก็อาจจะเป็นจุดที่ทำให้เขาเสี่ยงเหมือนกันนะคะ ถ้าแหล่งดินโป่งมันหายไปหรือว่าถูกรบกวน
อืม เข้าใจเลยครับ แล้วเรื่องเวลาหากินล่ะครับ เขาออกหากินทั้งวันเลยหรือเปล่า
ส่วนใหญ่เขาจะเลือกเวลาค่ะ จะเป็นช่วงเช้าตรู่กับช่วงพลบค่ำอากาศไม่ร้อนมาก
อ๋อ เลี่ยงแดดจัด
ประมาณนั้นเลยค่ะ กลางวันแดดแรงๆ ร้อนๆ ก็จะเอ่อหาที่หลบพักผ่อนตามพุ่มไม้ไป
ๆ แล้วการใช้ชีวิตล่ะครับ ปกติสัตว์ตัวใหญ่ๆ เรามักจะนึกถึงภาพอยู่กันเป็นฝูงใหญ่ๆ กวางป่านี่เป็นแบบนั้นไหมครับ
จากข้อมูลนี่ไม่เชิงนะคะ ส่วนใหญ่มักจะเจอแบบอยู่ตัวเดียว หรือถ้าเป็นกลุ่มก็มักจะเป็นแม่กับลูกเล็ก ๆ เท่านั้นเอง
อ้าวเหรอครับ นึกว่าจะอยู่กันเป็นฝูงซะอีก
ใช่ค่ะ อาจจะต่างจากกวางบางชนิดที่เราคุ้นเคย ส่วนช่วงผสมพันธุ์นี่ส่วนใหญ่จะเป็นช่วงฤดูหนาวค่ะ
แล้วถ้าเราอยากรู้ว่ากวางตัวไหนสุขภาพดี แข็งแรง มีวิธีสังเกตยังไงบ้างครับ
อ๋อ มีค่ะ สัญญาณค่อนข้างชัดเจนเลยนะคะ อย่างขนต้องเป็นมันเงา ตาใส ๆ จมูกชื้น ๆ ไม่ดูผอมโซผิดปกติ แล้วก็เอ่อมูลเขาจะเป็นเม็ด ๆ ไม่เละ แล้วก็ไม่มีกลิ่นผิดปกติ ปัสสาวะใส ๆ พวกนี้คือสัญญาณดีค่ะ
ละเอียดเหมือนกันนะครับเนี่ย
ค่ะ แล้วก็เรื่องพฤติกรรมอื่น ๆ ด้วยเช่น ไม่แยกตัวออกจากฝูง ถ้าอยู่กับลูก ไม่ซึมอะไรแบบนี้ค่ะ
การที่เขาชอบอยู่ลำพังเนี่ย มันเกี่ยวกับเรื่องการระวังภัยด้วยไหมครับ
ก็น่าจะเกี่ยวกันนะคะ เพราะอยู่ตัวเดียวก็ต้องพึ่งตัวเองสูง พอรู้สึกว่ามีอะไรไม่ชอบมาพากลเนี่ย ปฏิกิริยาจะไวมาก อย่างแรกเลยคือ ชูคอ หูนี่จะหันไปทางต้นเสียงหรือภาพที่เห็นเลย หางชี้ แล้วก็ยืนนิ่ง ๆ ก่อนประเมินสถานการณ์
อ่าฮะ ยืนนิ่ง ๆ ก่อน
ใช่ค่ะ ถ้าตกใจมากๆ หรือว่าภัยมาใกล้ตัวจริง ๆ ถึงจะร้องเสียงแหลมดังเลย แล้วก็วิ่งหนีไป แต่ถ้าต้องเผชิญหน้า หรือแสดงความไม่พอใจโกรธเนี่ย เขาก็มีวิธีแสดงออกนะคะ
มีด้วยเหรอครับ ทำยังไงบ้าง
มีค่ะ เช่น กัดฟันเสียงดังโกรธๆเลย หรือว่าตรงร่องน้ำตาใต้ตาเขาจะเบิกกว้างขึ้น ชัดเจนเลย หรือบางทีก็เดินส่ายหัวช้าๆ แล้วก็ก้มหัวลง ให้ปลายเข่าแหลมๆ ชี้ไปทางศัตรู เป็นการบอกว่าอย่าเข้ามานะ ชัดเจนมาก
โห มีภาษากายเฉพาะตัวเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย แล้วความหลากหลายของตัวกวางป่าเองล่ะครับ เห็นว่ามีชนิดย่อยด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ นักวิทยาศาสตร์เขาจำแนกไว้คร่าวๆ ตอนนี้ก็ประมาณ เจ็ด ชนิดย่อยนะคะ ซึ่งการกระจายพันธุ์ของแต่ละชนิดย่อยเนี่ย มันสะท้อนการปรับตัวที่เก่งมากๆของพวกมันเลย
ครับ อย่างเช่นอะไรบ้างครับ
อย่างเช่นชนิดย่อยที่อินเดียกับศรีลังกา อาร์ ยู Unicolor พวกนี้จะตัวใหญ่สุด เขาจะสวยสุดอลังการสุด ส่วนชนิดย่อยแถวบ้านเราหรือที่สุมาตรา อาร์ ยู Equina ก็จะมีลักษณะเฉพาะของเขาไป หรืออย่างที่ไต้หวันอายูสวินโฮยที่เรียกกวางฟอร์โมซาอันนั้นจะตัวเล็กสุดเลยค่ะ
อ๋อ มีเล็กมีใหญ่ต่างกันไป
ใช่ค่ะ ความแตกต่างพวกนี้ไม่ใช่แค่รูปร่างหน้าตานะคะ แต่มันเหมือนบอกเล่าเรื่องราวการเดินทาง การปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่ต่างกันตลอดเวลาที่ผ่านมา
การปรับตัวเก่งขนาดนี้ก็น่าสนใจเรื่องวิวัฒนาการเลยครับ เขามีความสัมพันธ์กับกวางชนิดอื่นยังไงบ้างครับ มีญาติใกล้ชิดไหม
มีค่ะ ประเด็นนี้น่าสนใจมาก ๆ เลย ญาติที่ใกล้ชิดที่สุดของกวางป่าก็คือกวางรูซา รูซาทิโมเรนซิส ที่ส่วนใหญ่อยู่แถบอินโดนีเซีย
ครับ กวางรูซ่า
สิ่งที่มันว้าวมาก ๆ ก็คือสองชนิดเนี่ยเขาผสมข้ามพันธุ์กันได้นะคะ แล้วลูกออกมาก็ไม่เป็นหมันด้วย
จริงเหรอครับ ผสมกันได้ลูกไม่เป็นหมันด้วย
ใช่ค่ะ อันนี้มันมีความหมายมากเลยนะ ทั้งในเชิงพันธุกรรม แล้วก็อาจจะรวมไปถึงเรื่องการอนุรักษ์ในอนาคตด้วย แล้วถ้ามองย้อนไปไกลๆเลย หลักฐานฟอสซิลก็บอกว่ากวางป่าเนี่ยอยู่บนโลกมานานมากแล้วนะคะ ตั้งแต่ยุคไพลสโตซีนตอนต้นนู่นเลย คาดกันว่าอาจจะเริ่มมีแถวแถวเอเชียใต้ก่อน แล้วค่อยกระจายออกไป
โห เก่าแก่มาก แล้วพูดถึงหลักฐานเก่าแก่ ในไทยเราเองก็มีการค้นพบที่น่าสนใจใช่ไหมครับ อย่างที่ถ้ำผีแม่ฮ่องสอน
ใช่เลยค่ะ ที่ถ้ำผีนี่สำคัญมาก เขาเจอกระดูกกวางป่าอายุประมาณพันกว่าปีได้ อยู่ร่วมกับพวกเครื่องมือเครื่องใช้ของมนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์เลยนะคะ ที่เรียกว่าวัฒนธรรมหันบิน
อ๋อ เจออยู่ด้วยกันเลย
ค่ะ แล้วก็เจอกระดูกสัตว์อื่น ๆ ด้วย มีเมล็ดพืชอย่างหมากก็เจอ การค้นพบแบบนี้มันไม่ได้บอกแค่ว่า เออ แถวนั้นเคยมีกวางป่านะ แต่มันเปิดภาพให้เราเห็นชีวิตเมื่อพันกว่าปีก่อน ว่าคนกับกวางป่ามีความสัมพันธ์กันยังไง อาจจะล่าเป็นอาหารหรือมีความสำคัญทางวัฒนธรรมบางอย่างก็ได้
น่าสนใจครับ
ซึ่งความสัมพันธ์แบบนี้มันก็อาจจะสืบเนื่องมาถึงปัจจุบันด้วยนะคะ อย่างในเชิงเศรษฐกิจ บางพื้นที่เขาก็มีการนำกวางป่ามาผสมกับกวางลูซ่า เพื่อปรับปรุงสายพันธุ์ให้ได้ผลผลิตที่ดีขึ้น
โอ้โห ฟังแบบนี้แล้วกวางป่าไม่ใช่แค่สัตว์ตัวใหญ่ที่สง่างามอย่างเดียวนะครับ แต่เหมือนเป็นบันทึกประวัติศาสตร์มีชีวิตเลย ทั้งเรื่องการปรับตัว วิวัฒนาการ ความสัมพันธ์กับมนุษย์ กับผืนป่าในเอเชียมาอย่างยาวนาน ทั้งขนาดตัวที่เด่นชัด ความสามารถในการอยู่รอดในที่ต่างๆ ความหลากหลายของชนิดย่อย ไปจนถึงร่องรอยในประวัติศาสตร์ที่เราเพิ่งคุยกันไป
ถูกต้องเลยค่ะ มันคือภาพรวมที่ซับซ้อนและน่าทึ่งมาก ๆ ของกวางชนิดนี้
ครับผม
อืม แล้วนั่นก็นำมาสู่คำถามสำคัญนะคะ ที่เราอาจจะเก็บไปคิดต่อกันได้ ในเมื่อกวางป่าเนี่ยเขาแสดงให้เราเห็นแล้วว่าปรับตัวเก่งมาก อยู่รอดคู่กับมนุษย์มาได้เป็นพันๆปี อะไรคือความท้าทายที่แท้จริง หรืออาจจะเป็นโอกาสสำคัญสำหรับอนาคตของพวกมัน ในวันที่โลกเราตอนนี้สภาพแวดล้อมมันเปลี่ยนแปลงไปรวดเร็วกว่ายุคไหนๆที่ผ่านมาเลยล่ะค่ะ